สบายดีมีปิดางเจมังะได้ลีจสัเมด้วส่งเดบายดีพี่น้องสบายดีหอกขำน้อพี่น้องวันนี้นี่ก็ออกมาหน้าคือเกาวเนี้ยมีสิไปต่อยแมงแข้งน้อพี่น้องไปต่อยแมงแข้งกับหม เท้าโคก,กจิกขางหน้านี่ยนะพี่น้องจะคำโคก,กโม่งเลยแมงมุมขึ้นห้องเลยผัดเอาในขางเที่ยงนะพี่น้องแม่ผึ้นผัดเห็นบ่เออเอาขู่กว่าแม่แม่พอเายังไม่ได้เกลือไก่เด้เนาะไก่มันเกาลินอยู่คือหรือเราเกลือแหละเนาะแมงมุมเจหาหงเนาะพี่น้องมาตีขำเอยแม่บ่มีนะแม่โก่ง เดไ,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 ไปกกตัวน่ะเห็นแล้วเดด,ดีแม่ดิวแม่นี่เนาะพี่น้องเดี๋ยวเอขู่มาเก็บใส่ก่อนแม่เพิ่นต่อยลงมา แป๊บนึง่งฮักเก็บในนีนน่ก่อนแข่เคเก็บในนีนน่ก่อนโศไก่อย่าโศเก็บก่อนอ้าวยดดี่เมนะก้าฮักเก็บในนี่ก่อนแม่มาเจาะมันห้องเม่งได้มาโกโก้เพิ่นดึกไปเหาแเ่ะเน่าพี่น้องห้งงาก็ได้สำนี ได้ใส่อุ้ยพอได้ใส่เนี่ยอ๋อนั้นมันแม่สีเบียวเสมือเขาด้วยนี่น้อพี่น้องแมงแคงถัดลงมาเลย เียด้ยแหละเออแม่นีเเนี่ยนี่กะไม่ร้มยลเอลี่นบ่อ้าวผมคู่ลงมาเท่านี้นะล่สกินนสองคูโชว์พักอีกพักอีกีนนบางยาที่เจ้าปแมอ้าวซ่ช้อช้อ ไก่ก็ได้เนาะมาส่ออยู่ไ้วยมันสิได้บ่ไก่ส่อนี่แม่แมงแค่ไม่แค่รกจากเบียไม่ได้สำนี้อืมอคนนี้มากัยังบ่เห็นแม่เอ้มาสิพาดแม่

เขาบอกใหญ่นึ่งเนาะแม่มือเฮาเดนียวใส่กับมือแดงมือเฮาไร่ได้ใช้่วงมือห่อไปใช่ปะเป็ดน่อยผมเกลือเลยก็เนาะเวราจะทางหน่อยเลยครับเราจะได้ไี่ไกลไก่สิทิ่เลยนะเว่่ะเว่ะครับเราบอมือ เป็ดน,นนะีนได้สำเนียงพี่น้องเดี๋ยวนี้กี่ห้าเก็บอีกกล้วเนาะได้อยู่เนาะพี่น้องห้ากระเพาะสองสามก๊กหนึ่งสี่พ่ออลไรเนาะพี่น้องมันขำเลยเดี๋ยวขาดเหมืองอีกก่อนไในลายเติบพอดีได้กินแรงแลพี่น้องมือนี้จน,นอันมันเหนียวเสร็จแลยไก่เอาอ้วนอยู่ทั่วผอก,กับเกลือเลยรี่เนาะต่อยเอาแถวขางเทียงเนาะพี่นอ้นองก๊กกิ๊กสองสามก๊กในนี้ ร้ายแต่อือแต่พอดีกินผัวกินแฉะนะพี่น้องข้าเจ้าายโลละลอยพี่น้องเออข้าเจ้าายนะโลละพันเนาะขีดละลอยน่กลืมโชว์โชว์เดี๋ยวเบิ้งเบิ้งสีพาดอีกเบิ้งเมื่อเพิ่นไปหาเก็บเขื่อนเจ้าหน่อยก็ชิได้ขาบ้านโอ้ยใช่นี่มันตกลงมาในนี้ง่วงไปแม่งง่วงเบิ้ง แม่เพิ่นสิพ่าอีกน้อพี่น้องเดี๋ยวเก็บอีกเหรอจักไก่กระโโอยู่บนท่านไก่นี่หละโชนี่แซอะไรเบอไจังเหมือนเลยเนาะปีน้นเทรเออกนี่ดยบโมคมีบ่ ก็เอทอทงยางค่ะสีอาศัยแมงแค่เมื่อทำมาสีกมาเลยไก่ง่วงไก่ง่วงน่อยคำมาเลยกาไก่กระวนขอเพิ่นเยอะๆนัะพี่น้องเจ้าเพิ่นเพิ่นไรเบะอบีเมะไปนเน่บางหยาปักเพิ่นก็สินถึง เดี๋ยวไปกกใหม่นะพี่น้องวันนี้กกน่ะมันเบิดเลยร้า,ากกยพ่อแม่เจ้าก็จะพาวะเฮาอยู่บ่ได้หอดตีเลยื้อข้าหุ่งอยู่นะพี่น้องเ <c oughs> ดี๋ยด,ดีสีหายพี่น้องเลยเนาะพี่น้องแมนคิง มีแต่ตัวใหญ่ๆน้องม่ชชอง่วงไม่กินเลย,ดเ,ลย,ดยเด้บ่ทานไก่สักง่วงเอ้ยมึงในเพิ่นตัดดม่น,น,มมมน่ะแม่มีแต่โตขาวนะเม่้อย่าเผาด้อแม่ยอ๋อนี่ไปใส่ขูก่อนเดี๋ยวไก่สินาา้นใหเฮา

มันหาไปอยาาคิ็นะมันหมุนลงมาเลยก็หมนุนดูวเสืเง่วงนี่นี่เนึงนี่นานไก่ง่วงเนหะ็นน่ะในสาใสาตัวในนี่นะ่ะมันขำอะไปะเมื่อปะไปไหม่กะทิแม่เนี่ย่แม่ มันเห็นไหมฮะโบเห็นไก่นะแล้วถ้าเสียใส่ใส่ทุงย่างน้าแม่แับนี้เนาะขำเลยพี่น้องเนาะยงห่งหวงฮะฮกโมงปลายอลไรนี่ก็ก็เมื่อนั่บอกอ,อยู่คนเดียวเพิงตัวเดียวเพิงตามได้แล้วได้แล้วได้แล,แล้วได้สองกรัรมหุยเนองนประมาณสองขีดน้าแม่ ยาสิวุปเสร็จทงยางเนาะพี่น้องเมื่อเฮือนอคืนเด็กคือมาโสดให้บ่อเบ่งเบ่งอีดุกอีดิกป้าเราสื่อค้นได้มีตัางสื่อมากเลยยาซอยาซอข่าวกัให้กินเร็วเก็บก็ไก่ไก่ญยาดเก็บก็ท้านไก่เลยนะมากระยักเนาะมาโสดเลย เบื้องสี่หายกินดอกสีหายกินดอกต่อยเเวศแหงหลลายยดุกุกตัวได้ตัวดุกแมตัวได้ตัวดิแม่ตัวไดก็ได้หอวบกันเลยลีนี่ยได้เลยอยากกินน้ำนี่ยมาก็อยากกินน้ำเฮ้ยอย่ามาโงม่ว่าสี่ย่เี่ยออ้ยยกินอะมนเชกินกิกิน เดากกินอ่ะแม่เอ้ยโอไ้ไลืมนมออกมาหายนมหายา่ะหายดูบิ๊กเดยหน่แม่มาหาดิกาองเลยม่วงสายน้องพี่นเราพอดีขู่กินแรงถูกเป็นถุ <c oughs> กินแล้วแบบเพอไ,อ <c oughs> ไปเฟเดินเด้อเมื่อเริ่ม้องขำ คลิปนี้ก็ขอฝากไว้สำหรับนะพี่น้องขอการคลิปนะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อไม่พี่น้องบคุณพลาด